เป็นสะใภ้จีนชีวิตดีมีความสุข กินหรูอยู่สบายงานก็ไม่ต้องทำ
การ จริงไหมนะ
ไหนมีใครเจอยังไงบ้างมาเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
มา
วันนี้กะว่าจะหลอกจีนที่บ้าน ให้พามาซื้อของเข้าบ้านซะหน่อยไว้แล้วว่าจะหยิบจุกๆจะหยิบแบบไม่เกรงใจเลยว่าเอาให้คุ้มแน่ๆข้าวของหวานก็อย่าให้ขาดตุนไว้ให้ถึงรอบเดือนหน้า
คิด จะ กะ ของ ตุน
นางกลับมาอีกรอบนู่นแหละ จะได้ไม่ต้องจกเงินเดือนตัวเองในใจยังคิดยิ้มมีความสุขอยู่นะคะ นางไม่รู้แน่ๆแผนนี้นี่ยังหัวเราะกิ๊กๆอยู่หยิบไปสักกำเหมือนมันมีเซนส์อะเพราะถ้าปกติป๊าจะเป็นคนจ่ายป๊าก็จะหยิบแบบไม่ดูราคา
นี่ หยิบ
จะหยิบชิ้นใหญ่ๆโตๆ
จะ แต่เอ๊ะ
แปลกๆละ รอบนี้หยิบจับน้อยชิ้นพอไปเช็คบิลเท่านั้นเลยค่ะ
พอ
รู้เลยหาว่าแล้วนางลืมโทรศัพท์สแกนจ่าย
ที่
WeChat ได้ ไม่เอามาด้วยปู่เฒ่านี่นะ
ฮ่า ดู
ยิ้มแป้นแบบผู้ชนะเลยค่ะ
จ่าย
คนเดียวสิคะผู้แพ้ และนี่แหละค่ะชีวิตจริงของสะใภ้จีนคนหนึ่งธรรมดาธรรมดาถามว่านิสัยดีไหมก็มีข้อดีข้อเสียเลยค่ะ
ที่ ถาม มัน
แต่กว่าจะดีมาขนาดนี้เกือบเลิกกันแล้วค่ะแล้วเรื่องเปย์บดอกบดายจะมาเปย์ตลอดทุกวันก็ไม่มีเงินเดือนเขาก็ให้แล้วถ้าเป็นเทศกาลอะไรต่างๆวันสำคัญวันเกิดมีให้นิดๆหน่อยๆค่ะ
ค่ะ ก็ แล้ว อยู่ เพราะ แต่ หรือ ก็
โอ้แต่สมัยจีบกันก่อนจะได้เราเป็นเมียเนี่ยมันก็เปย์ฉ่ำเหมือนกันนะ
ก่อน
อยากกินอะไรพาไปกิน อยากไปไหนพาไปอยากได้อะไรก็สลิส่งรูปไปให้ใช้คำว่าน่ารักไหมนางก็หามาให้ตลอด
อยาก แล้ว ไหม
แต่ตอนนี้เหรอเฮ้อบะมีอยากได้อันนี้แต่ได้อันนั้นแทน
อย่างว่าแหละ
ไม่ใช่แค่เขาเปลี่ยนเราก็เปลี่ยนด้วยไปคาดหวังเลยขนาดหน้าตาตัวเองยังเปลี่ยนไปเลย
อย่า ข
<laughs>